สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ปังมีแนวทางหวยลาว ก็ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พอดีปังลืมแล้วว่าพรุ่งนี้มีหวยลาว ก็มีเห็นมีคนมาคอมเมนต์ขอหวยลาวนะคะ ก็หวยลาวนี่ปังจะใช้สองสูตรนะคะ วันนี้ใช้แค่สองสูตรแค่นั้นสูตรสามสูตรสี่ไม่เอาแล้วเนาะ เพราะว่าลองคิดย้อนหลังแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้เดินดีเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครจะวัดดวงแค่สูตรหนึ่ง ก็ดูจากสถิติ ตัวเลขเนี่ยหนึ่งสูตรจะทำได้สองตัว จริงๆมันสามตัววินนั่นแหละ แต่ว่าปังไม่เอา ปังเอาตัวเด่นไปเลย ก็เหมือนวันนี้เข้าใช่ไหม เข้าแล้วก็หลุดสอง เข้าสองหลุดหนึ่ง อันนี้เมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบสามหลุดนะคะ ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบหก อันนี้ปังคิดแล้วของวันที่ยี่สิบหก มองเห็นไหม ส่วนสูตรสอง สูตรสองหลุดมาแล้วห้าวัน สูตรสองหลุดมาแล้วห้าวัน ถ้าใครจะวัดดวงนะคะ วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบหกก็ให้ซื้อเก้าสามกับเก้าหกสองตัว สองตัวบนล่างกลับ ก็ กี่ตัว ก็เท่ากับแปดตัวนะ ตัวละสิบบาทก็แปดสิบบาท ถ้าจะเล่นแค่สูตรเดียวนะคะ ก็ให้ใช้สูตรหนึ่ง เพราะว่าถึงมันจะหลุดสองงวดสามงวดสี่งวดเงี้ย ยังไงก็ก็ไม่ขาดทุน ถ้าคนแบบไม่เล่นหวยฮานอยนะ รอหวยลาว ก็ได้กินขนมแล้ว ก็คลิปนี้ก็มีแนวทางให้แค่นี้นะคะ บอกไว้ก่อนว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ หลุดทุกสำนักไม่มีใครให้แม่นนะคะ ปางแค่เอามาให้เป็นแนวทางเพื่อนขอมาปางก็ลงให้นะคะ ใครชอบก็ตาม ส่วนใครไม่ชอบ ก็ไปตามสำนักท่านอื่นได้นะคะ เราไม่ว่ากันนะ บางคนก็ก็มีคนที่เขาวางแม่นๆเขาก็มีหลายคนหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะคะ บางคนก็ให้สามตัวตรงเลย ก็ตัวเลขสามตัวก็คือ หกเก้าสาม สามเก้าหกนะคะ ก็เวลาซื้อก็คือวินตัวเลขอย่างนี้แหละ เก้า เอ่อ หกเก้าสาม สามเก้าหก ก็แค่นี้นะคะ ก็ที่มี ที่มีถูก จะ จะเป็นสูตรนี้สามตัว แต่สูตรเนี้ยคือมันหลุดมาห้าวันแล้ว มันก็เลยให้เพื่อนๆเล่นสูตรหนึ่งก็พอ ส่วนใครจะกันสูตรนี้ไว้สักสองบาทห้าบาท อันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปของปางก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ปางก็จะมีหวยความฝันที่จะมาเล่าทุกวัน แล้วก็มีแนวทางหวยลาวให้ ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสเนอะวันไหนที่มีหวยลาวออกปังก็จะลงให้นะคะบางวันปังลืมถ้าปังยังไม่ได้ลงก็คอมเมนต์บอกปังเข้ามาได้นะคะเพราะว่าบางทีปังไม่ค่อยชอบเล่นหวยลาวเท่าไหร่ เพิ่งจะ แล้วก็เพิ่งจะมามาคิดด้วยเมื่อก่อนจะจะคำนวณแค่ฮานอยกับรัฐบาล ตอนนี้ก็หันมาคำนวณหวยลาวนะคะเห็นว่าเลขมัน เดินพอใช้ได้ก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ